ลิลลี่เจ้าของเพลงฮิตโพสต์เป็นนัยส่อแววปิดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น แฟนคลับใจหาย ลิลลี่เจ้าของเพลงฮิตเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวโพสต์เป็นนัยส่อแววปิดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ทำเอาแฟนๆต่างตกใจอย่างมากพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆหลังนักร้องลูกทุ่งสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้องสาวของเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาโพสต์ยาวถึงค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นหรือ DM โดยลิลลี่เจ้าของเพลงฮิตเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวได้ระบุข้อความว่าเป็นบ้านหลังแรกของลิลลี่ที่อยู่แล้วอุ่นใจและมีความสุขที่สุดเป็นบ้านที่อยู่กันแบบครอบครัวเปิดรับคนใหม่อยู่ทุกๆปีเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันมีเสียงเพลงเสียงหัวเราะและความสุขบางครั้งอาจจะปะปนน้ำตาไปบ้างก็หลากหลายอรรถรสลิลลี่อยู่ตรงนี้จุดนี้มา4 ปีแล้วส่วนตัวคิดว่าเป็นเวลานานมากสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เติบโตมาจากที่นี่อยู่ที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คิดแบบนี้ลิลลี่ไม่เคยมีเพื่อนอยู่ในโลกภายนอกเพราะส่วนใหญ่จะสนิทกับคนในค่ายพี่ๆหลายๆซีซั่นที่ผ่านเข้ามาแดนเซอร์นักดนตรีและคนในบ้านตั้งแต่มีคนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตไม่เคยเรียกร้องหรือขออะไรเลยเรารู้สึกว่าพอใจในจุดนี้แล้วมีคนที่คอยเคียงข้างมีคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจคอยเดินทางบนถนนหรือเดินทางชีวิตไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันนั่งรถไปคอนเสิร์ตด้วยกันร้องเพลงด้วยกันกินข้าวพร้อมกันกินหมูกระทะข้างสระพร้อมกันและอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมาถ้าวันหนึ่งต้องยุบค่ายไปหรือปิดค่ายไปก็คงใจหายไม่น้อยเลยทุกวันนี้เลยพยายามทำงานร้องเพลงหรือทำอะไรก็ตามแต่เพื่อให้มีคนคอยติดตามคอยรักคอยมาดูพวกเราเล่นคอนเสิร์ตคอยเจอพวกเราคอยฟังเพลง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยากขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยติดตามและ support มาตลอดสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานให้ดีตั้งใจทำเพลงออกมาให้มีคุณภาพมากที่สุดตั้งใจทำหน้าที่ตรงนี้ในตอนที่ยังมีโอกาสใครก็ตามแต่ที่เข้ามาในชีวิตที่ทั้งดีและไม่ดีขอบคุณที่ผ่านเข้ามาขอบคุณที่เคยเติบโตไปด้วยกันเราต่างล้วนเป็นบทเรียนและความทรงจำซึ่งกันและกันไม่เคยโกรธหรือเกลียดใครเลยนึกถึงวันที่มีความสุขและยิ้มได้ซะมากกว่าขอให้เติบโตไปในเส้นทางที่มีความสุขและประสบความสำเร็จนะ